ค่ะกลับเข้ามาต่อในเบรกที่ 2 กันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาติดตามเนาะรายการของสถานี Nation U TV กันต่อดีกว่านะคะ เดี๋ยวต่อที่ชมรม Creative Sharing นะค่ะขอถามอาจารย์อัญญาวีอุลสวัสดิ์นะคะเดี๋ยวขอเรียกว่าอาจารย์อันค่ะอาจารย์อันก็เป็นที่ปรึกษาชมรม
ค่ะ ค่ะ
Creative Sharing อาจารย์มีโครงการอะไรจะทำอะไรกันบ้างคะ
อือฮึ ก็โดยรูปแบบกิจกรรมของ
ค่ะ
Creative Sharing ก่อนนะคะ
ค่ะ
คอนเซปต์ของรูปแบบรายการเราเนี่ยก็คือเป็นทีวีเพื่อการสร้างสรรค์และแบ่งปันนะคะโดยเด็กๆที่มาร่วมกันทำกิจกรรมในชมรมเนี่ยเขาก็จะเน้นว่าเอ๊ะแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยจุดมุ่งหมายหลักก็คือว่าอยากเห็นสิ่งดีงามเกิดขึ้นในวงการสื่อสารหรือในวงการที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสื่อเราเริ่มไม่มีความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อ๋อค่ะ
และการปลูกฝังสื่อให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราสามารถหย่อนเมล็ดพันธุ์ความดีงามตั้งแต่สมัยที่เรียนตั้งแต่ปีหนึ่ง
อืม ค่ะ
ได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
ค่ะแล้วอาจารย์มีโครงการที่จะ
อืม
ทำอะไรบ้างคะนะ
ก็โดยรูปแบบของโครงการที่เราทำกันเนี่ยก็คือ 1เราจะมีการจัดตั้งกองทุน
ค่ะ อืมค่ะ
ชมรม Creative Sharing
ค่ะ
เนื่องจากทุกกิจกรรมบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะคาดหวังตัวเงินหรืองบประมาณจากส่วนกลางได้อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเพื่อความยั่งยืนของชมรมเนี่ย
ค่ะ
ก็คิดว่าถ้าเราหารายได้มาตั้งกองทุน Creative Sharing
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะทำอะไรเราก็ใช้กองทุนนี้
อ
เป็นตัวไปขับเคลื่อนเหมือนเป็นน้ำมันหล่อลื่นให้กับกิจกรรมของเราแทนที่เราจะเอ๊ะรอคอยคาดหวังจากมหาลัยอย่างเดียวก็ไม่ใช่ถือว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการ
ื ม ค่ะ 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 ค่ะ
หารายได้มาช่วยกับชมรมได้
แล้วส่วนใหญ่ประเด็นที่ทำนี่ทำเรื่องอะไรอะคะอาจารย์
ส่วน ก็กิจกรรมหลังจากที่มีกองทุนแล้วเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
กิจกรรมค่ายอาสา
อ
เพื่อเรียืนรู้ชุมชน
ม หนูได้ข่าวว่าเดี๋ยวอาจารย์จะพาออกไปค่ายอาสาที่ไหนนะเดี๋ยวจะไปที่ไหนคะอาจารย์
ใช่ค่ะ ที่ ชมรมกลุ่มรักเขาชะเมาอำเภอแกลงจังหวัดระยือง
อ มค่ะ
ซึ่งกิจกรรมของชมรมนี้เขาจะเป็นกลุ่มเยาวชนที่ทำด้านสื่อ
ค่ะ ค่ะ
กับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
มา 15 ปี
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเนื่องจากเราจะพาเด็กปีหนึ่ง
ค่ะ
ที่จะเริ่มปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย
อืมค่ะ
เราคิดว่างั้นไปดูกิจกรรมของเยาวชนกลุ่มนี้ไหมว่าทำไมเขาถึงยืนหยัดมาได้ถึง 15 ปี
อื
โดยที่มาทำงานเพื่อสังคมแล้วไม่รู้สึกท้อแท้นะ
ม เดี๋ยวหนูจะแอบขออาจารย์ไปด้วยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ค่ะนอกจากมีโครงการจิตอาสาแล้วมีโครงการอะไรอีกบ้างคะอาจารย์
โครงการที่2เนี่ยก็คือผลิตสื่อสร้างสรรค์เราก็อยากให้เด็กๆเนี่ยมาร่วมครีเอทีฟ
ค่ะ ค่ะ
ดูว่าถ้าเราจะทำสื่อสร้างสรรค์สักชิ้นหนึ่งเนี่ยมันมีช่องทางอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นดนตรีที่ว่าชมรมกำลังผลิตดนตรี Creative Sharing
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวคิดก็คือชมรมเราถึงแม้ว่าจะไม่มีคนเก่งดนตรีเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปหยิบยืมคนส่วนกลางเนี่ยค่ะคนเนี้ย
อ๋อส่วนกลางส่วนกลางใช่
ผลิตดนตรีให้เพลงเราแต่งไม่เก่งใช่ไหมเรามีเพื่อนที่เขียนเพลงได้
ค่ะ อื
เราก็ไปขอ
ม
ข่าวจะทำข่าวเรื่องการแบ่งปันชมรมเราคนไม่พอใช่ไหม
ค่ะ
เราก็มาที่ชีพจรข่าว
อ๋อก็คือเรียกว่าทุกคนทำงานร่วมกันหมด
หรือ ใช่อนาคตมีโครงการผลิตหนังสั้นที่สร้างความดีงามให้เกิดขึ้นในสังคม
ค่ะ ก็ไป
เราไม่มีคนผลิตเราก็ไปแตะแบงค์ชมรมภาพยนตร์
<laughs> ค่ะ ก็เรียนค่ะ
ก็เป็นคอนเซปต์ชมรมว่าครีเอทีฟไม่พอต้อง sharing แตะมือกันเนาะใช่
อ๋องั้นต่อไปมาถามชมรม ที่จัดทำรายการ Cinemax กันบ้างดีกว่า เป็นยังไงบ้างรายการนี้มีรูปแบบรายการอะไรเป็นยังไงบ้างคะ
รูปแบบรายการนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
ไร้รูปแบบ
นอกจากยังพูดไม่จบ
ไม่มี <laughs> อ๋อ
นอกจากความสนุกและสาระเกี่ยวกับภาพยนตร์
อ๋อ เกี่ยวกับภาพยนตร์ชื่อตรงๆเลย
อืม
Cinemax
ใช่ Cinemax
ใช่ไหมใช่แล้วทำไมถึงจะทำรายการนี้ขึ้นมาเอ่ย
ก็ เราเห็นว่าในโลกเนี่ยในโลกตอนเนี้ยที่แบบรายการทีวีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับภาพยนตร์เนี่ย จะออกมาแนวแบบตรงๆเลยออกมาเกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยแบบ
อืม
เฮ้ยเราอยากทำแบบอีกแบบหนึ่งที่แบบเป็นวัยรุ่นอะแต่เราจะสื่อออกมาในแบบวัยรุ่นค่อยๆใส่ความสนุกเข้าไป
อ่า ค่ะ
แล้วก็รีวิวหนังให้คนดูแล้วเราก็จะหยิบพวกหนังสั้นของนักศึกษาบ้างหนังต่างประเทศบ้างเอามาซับื
อ ม
แล้วก็มาแชร์เป็นอีกทางนึงที่จะแชร์ให้แบบว่าหนังสั้นเงี้ยหนังสั้นดีๆเงี้ยที่เราอยากจะแชร์เงี้ยอยากให้คนดู
อ๋อว่าเรื่องนี้น่าดูนะแล้วมีวิจารณ์ไหม
ใช่มันเพราะว่ามันจะมีแง่คิด
มีวิจารณ์แบบ
อืม
มีฮะมีวิจารณ์แล้วก็ให้แง่คิดด้วย
ค่ะแล้วมีทำโปรเจกต์ทำอะไรบ้างไหมคะ
ก็มี
ค่ะ
จะทำพวกหนังสั้นฮะแล้วก็โฆษณาครับผมก็เดี๋ยวประมาณสักปีหน้าก็จะมีโฆษณาจะลงประกวดโฆษณาอีก
ค่ะ โอ้โหค่ะ
ฮะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนรูปแบบรายการนี้หน่อยอาจจะเชิญผู้กำกับมาพูดบ้างอาจจะเชิญพวกที่ชนะรางวัลพวกพี่ที่ชนะรางวัลอาจมาพูดในรายการฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ได้ทำกันจริงๆ
ฮะ ฮะแล้วก็อ่ะ
เรามาถามฝ่ายเทคนิคกันบ้างดีกว่า ค่ะฝ่ายทีมงานกลางเทคนิคเห็นนั่งเหงานั่งเหงาเราไม่ได้ลืม
ไฟดับอ่ะมันจะหายก็หายเลย
ช็อตครับช็อต
ไม่ได้ลืมอ่ะฝ่ายเทคนิค
ช็อต
อย่างถามฝ่ายเทคนิคนี่คือคุมทุกรายการเลยปะคะ
ตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้คุมทุกรายการ
อ๋อแล้วจากเริ่มที่ไม่เคยทำเป็นเลยหรือว่าเฮ้ยเราทำเป็นอยู่แล้วแล้วเราเข้ามาทำตรงนี้
ทำไม่เป็นเลยครับเริ่มในนี้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ก็มีมั่วกันเองแล้วก็มีพี่ๆมาแนะนำบ้าง
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ปรึกคุยกับอาจารย์ที่พอเป็นบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมพอเป็นเหรอ
อ๋อว่าทำ <laughs> นั่นอาจารย์อัน ว่าแต่ละคนว่าทำอะไรกันยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วอย่างรับทำเป็นเรื่องทำ
ใช่ครับ
ก็เป็นคุม
เรื่องอะไรนะคะ
sound ในรายการนะครับ
คุมซาวคุมยากไหมมีอุปสรรคอะไรกันไหม
โอ้ก็ยากนะครับ ปัญหาแรกคือรายการพี่อะไรข่าว
ค่ะ
เสียงไม่ออกครับ
อ๋อคือกดยังไงก็ไม่ออก
ครับ
ปรากฏว่าเป็นเพราะ
อืมไม่ได้อัดครับ ไม่ได้อัดไม่ได้เสียง
คือลืมกดอัดหรือว่าไง
ใช่ครับ ไม่ได้อัดลายเสียง
อ๋ออย่างนี้นี่เองแล้วอย่างแม็กอะคะ
ก็แม็กจะทำหน้าที่คอย
ค่ะ
สลับภาพครับผมในรายการ
ค่ะ
แล้วก็
เคยเป็นยังไงอุปสรรคเรา
ร้องไห้ครับผม
ทำไมอะ ทำไมอะ
ทำตอนนั้นทำรายการข่าวครับ แล้ว
ค่ะ
ขึ้นสลับภาพไม่ทัน
อ่า
อินเสิร์ตภาพไม่ทัน แล้วก็
แล้วโดนบก.ตบ
<laughs> <laughs> หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกดดันครับกดดันแล้วก็แบบทำให้พีคแล้วก็ร้องไห้ครับ
ค่ะ อ๋อกดดัน แต่ผิดเป็นครูหรือเปล่าผิดเป็นครูตอนนี้ก็เก่งแล้วเปล่าคะ
ใช่ครับ ตอนนี้ยังไม่เก่งครับยังต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะแล้วก๊อฟอะทำเรื่องอะไรเอ่ย
ก็ก๊อฟก็ทำเรื่องกล้องครับ
ค่ะ กล้องค่ะ
ครับผม ก็
กล้องไม่พอหันหน้าไปทางกล้องด้วยค่ะไม่เป็นไร
อ๋อครับครับ
<laughs>
ก็อุปสรรคก็เรื่องถ่ายอยู่ดีๆก็หน้าจอดับไปบ้างหรือไม่บางทีก็ถ่ายไม่ติด
ค่ะ ค่ะ
หรือไม่บางทีก็ไฟเปิดไม่ติด
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินเสียงว่าก๊อฟไปเตะสาย
ตอนไหนฮะ
<laughs>
ถ่ายไม่ติดนี่สัมผัสได้หรือเปล่า
มันไม่ใช่ความผิดกล้องนะเป็นความผิดก๊อฟอย่างงี้
ก๊อฟคนเดียว
อ๋อค่ะแล้วอย่างนี้มีทีมงานกลางคนอื่นๆอีกไหมคะ
ครับ
ก็มีครับ
ค่ะก็ได้ร่วมกันทำแล้วอย่างทางด้านโปรดิวเซอร์อย่างเงี้ยคะมีอุปสรรคอะไรในการทำงานบ้าง
โปรดิวเซอร์เหรอคะ
ค่ะ
ที่หนักที่สุดเนี่ยรายการข่าว เพราะว่ารายการชีพจรข่าวมันเป็นรายการสด
อ๋อ
แล้วเนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ยคือผ่านรายการสดที่แบบ มหาโหดมาค่ะ <laughs> คือแบบทุกคนจะมีประสบการณ์ร่วมกันว่าแบบเฮ้ยรายการนี้มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อค่ะ
แล้วก็แบบก็คือแต่พอได้ทำไป มันคือจริงๆเราเคยได้ทำรายการแซ่บ Rawangpai มาแล้ว
อ๋อ
เคยเป็นโปรดิวเซอร์มาก่อน
ค่ะ
ก็เลยจะรู้ว่าวิธีการแก้ปัญหาหรือบางทีการทำงานเนี่ยทำยังไงแล้วก็จะสอนน้องบ้าง
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วตัวเราก็ยังไม่ได้เก่งมากอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีพี่โปรดิวเซอร์เป็นพี่การที่คอยให้คำแนะนำอะไรพวกเราอีกทีนึง
อื ม ค่ะ
แล้วก็ภาพรวมตอนนี้ก็ถือว่าพวกเราก็ happy กับมันแล้วค่ะ แต่ก็ยังอยากจะพัฒนามันต่อไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วอย่างตอนจุดเริ่มต้นที่เริ่มทำเลยเนี่ย นอกจากพี่เขามาให้คำแนะนำแล้วแล้วเราได้ฝึกได้อะไรกันอีกคะ
จุดเริ่มต้นที่ทำตอนแรกเนี่ยพวก
ใช่เพราะว่ามันคงมีอุปสรรคอะไรเยอะอย่างงี้
ใช่ๆมีอุปสรรคแน่นอนมีหลายอย่างเลย
ค่ะ ค่ะ
ทั้งตอนแรกเนี่ยเราก็คนเรื่องคนก่อน ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยมีใครที่แบบทำอะไรเป็น
ค่ะ อ
ทุกคนเนี่ยืเริ่มนับหนึ่งด้วยกันทั้งหมด
ม ค่ะ
แล้วก็ต้องมาฝึกใหม่ต้องมาสอนงานกันใหม่แล้วระบบออกอากาศเราเนี่ยมันเป็นระบบ
ค่ะ ค่ะ
ออกอากาศบนหน้าเว็บด้วย
ค่ะ
มันก็ยิ่งเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราเข้าไปอีกใช่ไหมคะตรงนี้ก็เลยทำให้เราแบบเหมือนยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
อืมรู้สึก drama แล้วข้างหน้านั่งน้ำตาซึมน้ำลายไหลเริ่มเงียบ <laughs> ค่ะแล้วอุปสรรคนอกจากนั้นมีเหนื่อยมีท้อมีรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากทำแล้วอะไรอย่างงี้บ้างไหมอะ
มีทะเลาะกัน
ค่ะอ้าวเหรอคะ
เยอะเยอะด้วยค่ะมีทะเลาะกันแบบ
อา
เครียดเลยอยากทำคนนึงอยากเป็นอย่างนู้นคนนึงอยากทำอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่คือจริงๆเราก็มานั่งคุยกันแล้วมันก็ได้รู้สึกว่าเราอยากทำทีวีที่แบบเราทุกคนมีความสุขมากกว่าตอนเนี้ย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เราอยากทำอะไรที่แบบพวกเรา happy อะอย่างของแบงค์อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องเป็นรายการที่มันเป็นอะไรเป็นรูปแบบมากเราแค่มีความสนุกกับมันแล้วก็เรามีความสุขที่ทำกับมันด้วย
อา อืมก็เรียกได้ว่าสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจคือสิ่งที่ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำใช่ไหมเป็นค่วามใฝ่ฝันคนที่อยากจะทำรายการทีวีก็เลยมีแรงที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไปใช่ไหม
ค่ะ ใช ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างพอได้มาทำแล้วเนี่ยรู้สึกเราได้ประโยชน์อะไรจากการทำบ้างคะ
อืม น้องอยากตอบไหมคะรู้สึกว่าน้องน้องอยากจะได้เยอะมากน้องๆ
อืมค่ะแล้วฝ่ายเทคนิคค่ะฝ่ายเทคนิค
จะดีนะครับ
<chuckles>
ครับก็ได้ความรู้เยอะมากครับ
ค่ะ
ครับได้ร้องไห้ใช่ครับได้ร้องไห้
ค่ะ
แต่ก็ได้รู้ในเรื่องของแบบเหมือนที่แบบพี่ๆเขาทำรายการกันจริงๆอะครับรายการที่ออกแบบ
ค่ะ
on air จริงๆว่าแบบเวลาสลับภาพยังไงต้องขึ้น CG ตอนไหนต้องขึ้นโลโก้ตอนไหนบ้างแล้วก็ พลาดเยอะแป๊กเยอะครับ
อ๋อแต่
เดินตัดหน้ากล้องก็มีครับ
ค่ะ
กำลังออกอากาศอยู่
<chuckles>
แต่คือจริงๆเนี่ยคือน้องๆเนี่ยเพิ่งแค่ปีหนึ่งเองได้เข้ามาแล้วก็ได้มาจับตรงนี้เลยแบบ
ค่ะ อื ม
คือคิดว่าน้องเขาคงได้อะไรเยอะเพราะว่าพวกเราเนี่ยเคยผ่านงาน แซ่บ Rawangpai มาแล้ว
ค่ะ
ใช
ค่ะก็จะได้รู้มาก่อน
่
ก็เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่จะฝึกฝนแต่ละคนให้ออกมาเป็นมืออาชีพใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับตามคอนเซปต์มหา
เออต้อง
ตามคอนเซ็
คอนเซปต์
ลัยครับ
ปต์มหาลัยเลยใช
มหาวิทยาลัยใช่
อา
่
เรียนกับมืออาชีพจบอย่างมืออาชีพ
จบอย่างมืออาชีพครับ
ต้อง present นิดนึง present นิดนึงไม่ได้แล้วแหละ
<chuckles>
เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงครับ
<laughs> ค่ะ
คือเนี่ยถ้าเห็นเท่าทั้งหมดเนี่ยทั้งภาพรวมที่เห็นเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
Nation U TV เนี่ยมาถูกทางแล้ว
ค่ะ
หลังจากที่ออกทดลองออกอากาศมาประมาณเดือนนึงเนี่ยครับ
ค่ะ
คือเราได้เห็นการเรียนรู้ของทุกคนเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันตอบโจทย์แล้วล่ะครับว่าที่เนี่ยเป็นทีวีของการเรียนรู้จริงๆแล้วก็ผมเชื่อแน่ว่าถ้าน้องกลุ่มเนี้ยครับจบออกไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ต้องเป็นงานแน่ๆเลยอ่ะคือไม่ต้องไปฝึกงานซ้ำแล้วคือสามารถทำงานได้เลยไม่เป็นภาระของผู้ประกอบการอย่างแน่นอน
ค่ะ อืม ก็เรียกได้ว่าโดนใช้งานได้เลย
พี่ๆที่เนชั่นเตรียมตกงานได้เลยครับ อีก3 ปีครับ
<laughs> นี่ขู่ไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นแซ่บซ่าเมาส์สนั่นจออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างบกเราก็อย่างที่บอกว่าประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงโดนแก๊สน้ำตามาแล้วใช่ไหม
ครับและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่น่าประทับใจนะครับตรงที่
อืม
อา
ว่าคือมันเป็นพอมันเป็นทีวีอย่างนี้มาเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยผู้ใหญ่หลายคนให้กำลังใจถึงแม้ว่าโอเคมันมีทั้งกำลังใจทั้งเงื่อนไขที่มันอุปสรรคหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ อา
ก็มีทั้งคนที่บอกว่า
วันนี้กู
ค่ะ
เราต้องผ่านไปให้ได้ข้อจำกัดเนี้ยเราต้องหลุดออกจากกรอบมันให้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่เราต้องมันท้าทายมากกับการทำงานแบบนี้นะครับแล้วถ้ามันจะดีมากเลยถ้าเราสามารถที่จะทำมันออกมาแล้วมันเป็นภาพที่ดีเป็นเนื้อหาที่ดี production ดีทุกอย่างดีเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
จะเป็นอะไรที่เราภาคภูมิใจมากๆในอนาคตก็ไปเล่าให้กับรุ่นหลังฟังได้อีกอะไรเงี้ยครับ
อาว่าเฮ้ยได้ทำงี้เนาะเชิญชวนกันมาทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
อาแล้วอย่างฝ่ายเทคนิคเขาก็ได้ฝึกทำจริงฝึกอะไรแล้วอย่างฝ่าย Produce บ้างล่ะคะได้ประโยชน์อะไรกันบ้าง
โปรดิว
รู้สึกร้องไห้
<chuckles>
อยาก
Produce
ค่ะ
ครับ
ก็ฝั่ง produce เนี่ยก็คือเราเป็นคนกลางใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะได้เห็นทุกคนในการทำงาน
อืม
เราจะได้รู้ว่าแต่ละคนมีสไตล์การทำงานยังไงแล้วเราก็จะเป็นคนที่แบบ
ค่ะ เลือกใช้งานถูกอย่างงี้เปล่าคะ <chuckles> ค่ะ
ใช่เราก็จะวาง <chuckles> เราก็จะวางคนถูกว่าเราควรจะเอาคนไหนทำงานตรงไหนแล้วพอเป็นคนกลางเนี่ย
ค่ะ
บางทีเวลามีปัญหาอะไรหรือมีน้องๆเขาอยากได้อะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็จะคอยช่วยไปพูดกับผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวขอให้อาจารย์อัน
เสริมนิดนึง
ให้กำลังใจเสริมก่อน ค่ะ
คือต้องใช้ไหมคะในส่วนของอาจารย์นะคะก็คิดว่าจุดที่น่าสนใจ2ประการนะคะในการมีทีวีเพื่อการเรียนรู้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่1ก็คือว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นนะก็คือ1มีการเรียนรู้จากของจริงเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนชั่นของเราเนี่ยเน้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้านวิชาการบวกวิชาชีพห้องเรียนติดกับห้องข่าวดังนั้นการเกิดเนชั่นยูทีวีเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นจุดเสมือนที่ว่าเป็นของจริง
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เป็นแนวคิดหรือหลักการที่สวยหรูเราให้เด็กฝึกจากความเป็นจริง
อื มค่ะ อื
เด็กๆหลายคนอาจจะรู้สึก
ม
เขาไม่รู้เลยในการทำรายการโทรทัศน์แต่เมื่อเข้ามาสู่สนามของการทำรายการโทรทัศน์
ค่ะ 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 ค่ะ
เขาจะต้องเป็นมืออาชีพโดยตัวของเขาเองลองผิดลองถูกหลายคนร้องไห้ก็ไม่เป็นไรหลายคนมาทำโปรดิวเซอร์ครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกอุ๊ยกลัวทำไม่ได้ดีแต่เราก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรนะทีวีเพื่อการเรียนรู้คือการเรียนรู้ที่จะลองผิดลองถูกอันนี้คือหัวใจนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรื่องที่2เด็กๆได้อะไรนอกจากการเรียนรู้นะคะก็คือว่าเด็กๆได้รู้เรื่องการทำ
ค่ะ ค่ะ
หน้าที่หรือการจัดการที่ถูกต้องการทำหน้าที่คืออะไรคะคือหลายๆคนเขาเข้ามาทำรายการแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดีอย่างไรจะบอกเขาว่าจริงๆแล้วถ้าทุกคนเนี่ยเข้ามาเรียนรู้และรู้ว่าหน้าที่ที่ถูกต้องของการเรียนรู้ห้องข่าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Nation U TV คืออะไรหรือรายการคืออะไรเนี่ยเขาจะได้ประสบการณ์ที่มีค่ามากๆนะคะแล้วก็ฝากผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะช่วยเป็นกำลังใจสนับสนุนเด็กๆให้ได้ใช้พื้นที่นี้ต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะนี่ก็เป็นแบบอย่างนะคะเยาวชนที่การผลิตสื่อสร้างสรรค์เนาะทำตามความฝันของตัวเองที่จะได้ ทำสถานีโทรทัศน์นี้นะคะแล้วก็ถือว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มากๆสำหรับใครนะคะที่มีความฝันหรืออยากจะทำอะไรเนี่ยก็อย่านิ่งเฉยเลยค่ะเริ่มลงมือทำกันดีกว่านะคะเวลาไม่รอท่าเนาะค่ะสำหรับวันนี้รายการแซ่บ Rawangpai ของเราเนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับใครที่มีเรื่องราวอยากจะฝากไว้นะคะอยากจะเตือนภัยใครก็ได้หลายช่องทางค่ะทาง Facebook นะคะพิมพ์แซ่บ Rawangpai หรือว่าทางอีเมล zap.rawangpai@gmail.com นะคะหรือว่าทางเบอร์โทรศัพท์ 023383884-5 นะคะหรือใครที่อยากรับชมรายการแซ่บ Rawangpai ย้อนหลังนะคะได้ที่ www.rawangpai.com ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการแซ่บ Rawangpai ของเราก็หมดเวลาลงแล้วพบได้ทางช่องนะคะคมชัดลึกทีวี ทุกวันเสาร์นะคะเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ